โอเค
เบิ่งเอาว่าพี่น้องนี่ทะเบียนกันเนี่ยขับรถแม่งอย่างสะทุนเลยนะ
ช่างเถอะ ผมจะ ลืมมัน
สัญญาณไฟแม่งไม่เปิด มึงเส้นใหญ่ทับโตขนาดนั้นเลยเหรอ ขับเหี้ยไม่ขับได้อะ ใบขับขี่ซื้อมาซื้อมาจากขนส่งไหนกูจะไปถามดูซื้อมาเนี่ย กูว่าจะไม่ทำเหี้ยอะไรละ ตำรวจเขาจะเปิดสัญญาณไฟเลยแม่ง
โอเค สาวๆ นี่เป็นชุดที่ผมเลือกมาให้พวกคุณที่ชุดจะมีชื่อบอกอยู่
เว้ย
พวกคุณจะต้องสวมชุดของตัวเองเท่านั้นนะ
เหี้ยบีบมาเลนขวาแล้วแม่งเสียกวนสตีนหนึ่ง
โอเค แล้วก็ห้ามแลกกันด้วยเข้าใจหรือเปล่า
แล้วใครจะกล้าสวมล่ะแบบนั้นน่ะ
ไม่เป็นไรงั้นก็กลับบ้านไปก็แล้วกันนะแล้วก็อย่าได้มาเจอหน้ากันอีกเลย
ว่ามันตายมาหลายศพก็เพราะมันขับรถเหี้ยอย่างนี้แหละมันถึงตายกันเยอะน่ะนะ
คุณนี่เรื่องมากจริงๆเลยนะ
ถ้าอยู่ในชุดนี้แล้วจะเป็นยังไงนะเนี่ย
อย่าเครียดไปเลยนะใส่บ่อยๆเดี๋ยวเธอก็ชินไปเองล่ะ
มักง่าย เอาความดีเอาความสบายของตัวเองแม่งเอาลำบากไม่คนอื่น
โชคดีจังที่เจอเพื่อนดีๆแบบเธอน่ะ
เออ คุชิเดี๋ยวฉันถือให้นะ
พวกสันดานตะถุนเนี่ยพวกเหี้ยหลายแหละ
แซมเขาเรียกหาเธอเนี่ย
พี่แซมเหรอ เอองั้นเดี๋ยวฉันมาแล้วกัน
การศึกษาแม่งเหี้ย
อ๋ออืม
ว่าได้แม่งเบียดหน้ารถกูมันเสร็จไปมันจะได้รู้ว่าใครผิดใครถูก
เอาแล้วไปกินข้าท่าเขาทำไมอ่ะ นี่ก็ร้ายจริง
โคชิกุมารีคุปตา
กูทนแล้วโคตรนานๆแล้วเนี่ยเหี้ยกูว่าไม่ด่าไม่ทำเหี้ยอะไรแล้วเออ
ต้องสนุกแน่ๆถ้าเธอใส่ชุดนี้ขึ้นเวทีเนี่ย
ไม่เห็นพี่แซมเลยอะ
จะรีบไปตายโหมึงไอ้เหี้ยพ่อมึงตายไงไอ้สัตว์
อ่าคุณครับ นะครับ
เออ
ๆเหนื่อยเว้ย
เพราะว่าผมคิดว่าผู้หญิงทุกคน
อะไรนักหนา
กูไม่คุยกับใครแล้วแหละวุ่นวาย
ฮัลโหลจ้ะ ฮัลโหล
เออ
ไปไหนอ่ะ
เออ ไปยโสกันไปยโสกันเนี่ย
ใช่นะไปไหนอ่ะ
ยังไม่รู้เลย
อ้าว
ตอนแรกก็ให้เราไปยโสอะแต่เราอยู่ยังอยู่เราชลบุรีอยู่เลยทำยังซ่อมรถอยู่
อืม อ๋อ
อืม เดี๋ยวไม่ได้ไปไม่รู้จะได้ไปเปล่าเนี่ยมันจะมีงานเปล่าวะ
มีนั่นแหละ
นะ
มีนั่นแหละต้องรอ
รอจันกี่โมงอ่ะ
โอ้เคยรอดึกดื่นก็มี พวกเราทำงานกันสามโมงเย็นถึงตีสองนุ่น ถ้าตีสองไปแล้วก็คือไม่มีหรอกงานอ่ะ
โอ้ย
ต้องใจเย็นๆใช่
เด้อ
อยู่ตรงเนี้ย
โอ้มันได้หยุดได้หย่อนเลย กี้ว่าจะลาหยุดแม่งอีกสักวันเถอะ มันได้หยุดอีก
พรุ่งนี้ก็หยุดกันแล้วไม่ใช่หรอพวกเราน่ะ
เออเขาให้หยุดเหรอ
เขาหยุดทุกวันอาทิตย์แหละ
เออ
จ้ะ
อ้าวงั้นเรามาทำไมวะเนี่ยงั้นไม่มีงานก่อนจะมาทำไม
เออ ก็วันนี้วันเสาร์ต้องทำงานดิ
เดี๋ยว
พรุ่งนี้วันอาทิตย์น่ะ
แต่วันจันทร์ไม่ได้ อืม
วันจันทร์ก็ทำวันจันทร์วันจันทร์ก็วันจันทร์ก็ทำงานละทำจันทร์ถึงเสาร์วันอาทิตย์ก็หยุด
วิ่งกลับแม่ อืม เดี๋ยววันเดี๋ยวดูก่อนแต่ขืนไม่มีงานประมาณตีอะไรถึงเขารู้อ่ะ
ตี ถึงตีสอง
อู้
ตีสองครึ่งไปแล้วก็ไม่มีหรอก ก็ต้องรอเขาทำงานอย่างนี้ทุกวันแหละจันทร์ถึงเสาร์ตีสอง
เดี๋ยว
พวกเราทำงานจันทร์ถึงเสาร์เอ่อสามโมงเย็นถึงตีสองสามโมงเย็นก็ต้องเตรียมตัวแล้ว
อืม ไปทำไปทำรถมาหมดพันบาทพันหกพันเจ็ด
ตาดองจ่ายเหรอ
ทำไฟใหม่หมดเลย เออแต่น้องจ่ายมั้ง
ให้ได้ อ๋อ
เราเอาเงินเขาโอนไปให้ห้าพันเนี่ยค่าน้ำมันเนี่ยเราเอาตังค่ามันไปจ่ายก่อน
เออ
น้าทำใบกำกับภาษีมาด้วยไหมล่ะ
เออไม่ได้ทำเหรอ
อ้าวแล้วไม่ทำอ่ะ
เออ
ขอให้ทำหมดนะใบกำกับภาษีน่ะ
ไม่รู้ไม่เห็นเขาว่าไง
ไม่ท
จะทำรถทำลาทำอะไรก็ให้
เออ
ำไม่ทำเดี๋ยวก็หาว่าเรารักเงินใช้หรอก
ทำหมดนะ
เขาเชื่อว่าบ้าอยู่ตะนง
ก็ เออก็เราโทรบอกเขาหมดเราส่งรูปให้เขาหมดแล้ว
เราบอกเขาแล้วแต่เขาก็เขาชอบขี้ลืมน่ะ
จะเอาเงินไหน
เขาต้องการใบกำกับภาษีนะ
เออ
คุยแต่คนสติไม่ดีมันคุยยากคุยกับคนบ้าน่ะ
เขาไม่ได้นี่นะ
เอาจริงๆดิ
เออเออ
อ่า
พูด
ตะกี้
ไอ
พูดวันนี้พูดวันนี้พรุ่งนี้เช้าก็ลืม
ตะกี้เขาไลน์ตะกี้
แล้วเชียงใหม่มันได้วิ่งกี่ชั่วโมง
ตะกี้เขาไลน์ ตะกี้เขาไลน์มาฮะ
เชียงใหม่ได้วิ่งกี่ชั่วโมงเชียงใหม่
เชียงใหม่เราวิ่งอยู่ เท่าไหร่วะเจ็ดชั่วโมงแปดชั่วโมงนี่แหละ
โอ
นะ
้
เอาดีๆนะเชียงใหม่มานี่นะ
อ๋อมาเนี่ยนะ
มาเคเอสอ่ะ
มานี่เราวิ่ง โอ้มาเนี่ยนะจากเชียงใหม่มานี่เราวิ่งเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ว่ะ รถเราเสียเราจำไม่ได้แล้วจอดนอนตลอด ไฟไม่ดี
โอ้จอดไม่ได้เลยพอจอดแล้วมันโทรยิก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 โทรจี้จี้จี้ มันให้วิ่ง
มันได้วิ่งสิบเอ็ด
เนี่ย
สิบเอ็ด
ของเราของเราจอด
ชั่วโมงนะ
ฮะ
โอ้
สิบเอ็ดชั่วโมงอ่ะ
เออเออสิบเอ็ดชั่วโมงอืม
มันยาอ่อนมากเลย
เออเห็นเห็นมันบอกสิบเอ็ดชั่วโมงเออจริงจริงบอกสิบเอ็ดชั่วโมง
มันไม่แจ้งผมมันไม่แจ้งด้วยนะว่าให้วิ่งสิบเอ็ดชั่วโมงเมื่อวานเนี่ย
มันไม่ไหวเราสิบเอ็ดชั่วโมงอ่ะ
อืม
มันต้องให้เวลาเรามั่ง
ตอนออกโอนมาให้ห้าพัน
เออมันให้
น้ำมันเก่าเหลืออยู่อ่าสามเม็ดขาเอ้ยสามขีด
เออ
เขาถามว่าน้ำมันหมดแล้วเหรอ
เออ
คิดดูเนี่ยขนาดน้ำมัน
ต้องเหยียบเป็นร้อยอ่ะ
เหยียบร้อยสามอ่ะ
เออเราเราก็เหยียบมาเราก็เรามาเหยียบตอนเช้าเราหมดเลยกันไม่เหลือเลยอ่ะน้ำมันอ่ะ
มาน่ะ น้ำมันเต็มถังเหลืออยู่สามเม็ดขาวอ่ะ
เหยียบ
งี่เง่ามากเยอะจัด
เออ
เหยียบมาตั้งแต่เชียงใหม่อ่ะเชียงใหม่มาถึงไงนครสวรรค์น่ะต้องมาเติมอยู่
อืม เออ
อ่ากำแพงเพชรอ่ะยงไอ้ด่าไอ้ ขุนทศไอ้คลองขุงอ่ะ
เออเออ
น้ำเงินมันเหลืออยู่ห้าร้อยก็เลยเติมไปห้าพันห้า อาจมาตั้งแต่โน่นมามาถึง
เออ
ผมมาลงอยู่ เค บี สองอ่ะสิบโมงยี่สิบสี่อ่ะ
อ๋อ อืมอืม
แล้วแม่งมาแจ้งผมตอนนี้นี่อ่ะ ตอนหกโมงว่าพี่ต้องเดินต้องพี่ไปต้องก่อนก่อนเก้าโมงนะบอกอ้าวไอ้เหี้ยแล้วมึงมาแจ้งกูตั้งแต่เนิ่น
เนี่ย
ไม่เอาแล้วลูกนอน เข้าป่ากันนะเนาะ
อืม
และแม่งก็มาเกี่ยวเรา
อ๋อ
รถเอ็กต้าไม่ใช่รถหลัก
เออ
บ้าเปล่า
ไม่เอาแล้วนอน
เออมาเคี่ยว มามาเราเลยเรารถไฟเราเสียไงเราบอกว่าไฟตาไม่มีหรอกมีข้างเดียววิ่งเร็วไม่ได้แล้วเราว่าเงี้ยเราแจ้งบอกตลอดทางเลยแล้วมันให้เราส่ง
ตีนะตีนะตีนะ ยัง
location เนี่ยมันตลอดอ่ะ
อืมเหมือนกัน
นอน
เออเรา
มันเลยถามว่า
เออเราส่ง
ตั้งแต่ตีห้าจนถึงหกโมงมันถามเอาพี่ยังอยู่นครสวรรค์เอาเหี้ยมึงรู้เปล่านครสวรรค์มันไกลขนาดไหนมันไม่ใช่ว่ามันเขตนครสวรรค์น่ะ
นะ เออ
โอ้ยงี่เง่ามากเยอะ
มันไม่ใช่ว่าเขตนครสวรรค์มีแค่
เออ เออ
แต่ยังอ่ะปิดแหละไปจบอ่ะ
สิบยี่สิบเมตรอ่ะมันไม่ใช่เขตนครสวรรค์เป็นแม่ง
อืม
กี่กิโลอ่ะ วิ่งแม่งมัน
แล้วแล้วก็ให้น้ำมันเท่าไหร่อ่ะตะนองอ่ะห้าพันป่ะ
อ่าน้ำมันเก่าอ่ะมันเหลืออยู่เท่าไหร่ น้ำมันเก่ามันเหลืออยู่สี่พันเก้า สี่พันเก้า
เออ
สี่พันเก้าผมเอ่อ ผมวิ่งจากเถินมาน่ะก็ปาก็ไปสามร้อยกว่าโลแล้วอ่ะสามร้อยกว่าโลก็เหลืออยู่สองสามเก้า
อืม อืม
ก็เติมแบบหมดสามพันเก้าโอนมาให้อีกห้าพันมันจะเหลืออะไรห้าพันวิ่งร้อยสามอ่ะ
ก็ก็เราขนาดเราโอนเขาโอนมาให้เราหมื่นเรายังไม่พอเลยเกือบไม่พออ่ะเหลือสองขีดเนี่ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยตอนนี้เราเหลือสองขีดเองเนี่ย เราไปพัทยาอีกรอบเนี่ยเนี่ย
เมื่อไรจะเลิกขี้เหนียวก็
นะเจอ
เขาได้เต็มๆอยู่แล้วเขามีงานกลับอ่ะน้ำมันหมื่นห้าเนี่ยมันเหลือเต็มๆอยู่แล้วหมื่นห้าเนี่ยเขา
เออ เห็นแล้ว เออ
ค่าเที่ยวแม่งก็ได้เต็ม
โอ้งาน เออ
เขาไม่เคยเข้าใจลูกน้องอ่ะ
จะมาเกี่ยวกับเรา
ใช่ เขาไม่เข้าใจพวกเราหรอก เห็นแก่ตัวใจห่า
แต่พูด
เอาใจตนเอง
แต่พูดกับเราดีอะครับผมครับผมที
โอ้จะใช้งานไงใช้งานก็พูดดีดิ
เออ
ใช้ยังกับทาส
เออครับผม
มีใครชอบมันหรอกลูกน้องอ่ะมันทำตัวแย่ๆแบบนี้
อืม
ไม่ใช่อะไรหรอกเวลาเราวิ่งเราโทรถามว่าพี่มีงานไหมอีเบลเหมือนกันไม่มีพี่ไป
ทำตัวเหี้ย
อืม
รอที่นครสวรรค์เลย วิ่งไปถึงถึงแล้วเสร็จพี่ตีรถกลับเลยนะไปขึ้นงานที่เชียงใหม่
เออ
ๆไม่ค่อยเต็ม
อืม
มึง
นายว่าขี้ข้าตังพอๆกัน
สงกรานเรา เราเราเรากลับมาถึงไอ้นี่กำแพงเพชรอ่ะให้ตีขึ้นไปเชียงใหม่อ่ะ
มันบ้าไง
<laughs> คิดดูอะเรา เออเราเรากลับมาจากแม่สอดมาถึงกำแพงเพชรแล้วให้เราตีรถเปล่าไปขึ้นไปเชียงใหม่
ทุกวันนี้มันจะไม่ได้ตีรถเปล่าแล้วมันต้องรองานต้องดูว่ามีงานที่ไหนขอนแก่นไม่รู้ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีงานหรือเปล่าขอนแก่นแต่จะให้ผมตีรถขึ้นขอนแก่นอยู่เนี่ยดูท่าทางแล้วเนี่ย
นะ เออ
ตีรถขึ้นขอนแก่นไม่
เออบ้านไผ่และมี
ไม่ตีรถขึ้นขอนแก่นก็อยู่ร้อยเอ็ดแหละ ถ้าตรงๆแล้วน่ะ
ตีบ้าอะไรอ่ะมันพูดเมื่อกี้นะมันบอกว่าพรุ่งนี้หยุดตีบ้าอะไรอ่ะไอ้หน่องก็บอกเข้าใจแล้วอ่ะ
อืม
โอ
เออ้
ย
มันพูดแล้วว่าพรุ่งนี้หยุดให้ทำวันจันทร์เออก็ตีรถเปล่ากลับ
เนี่ย
เออก็แล้วแต่มึงเถอะมึง
เขาก็บอกแล้วเออเขาพูดกันแล้วคุยกันเรียบร้อยแล้วไอ้นี่ก็อยากจะอยู่อยากอยากอยู่อยู่ยะโสอีกจะให้อยู่นั่นสักคืน อยากอยู่นัก
อ้าว กูมีงานน้อยกูก็ต้องวิ่งกูต้องดิ้นรนดิกูไม่ได้มันเป็นหนี้ไม่มีสินมี
อยู่
เออ
หนี้เหมือนมึงนี่กูเป็นหนี้เป็นสินนี่
เขา เขายิ่งด่าไปของานเขาวิ่งอยู่ยังจะไปอะไรกับเขานักหนา
กูถามหน่อยเถอะเวลากูไม่โทรหาเขาบอกว่าทำไมไม่โทรถามว่ามีงานหรือเปล่า
ก็นี่แหละนะพอเวลาเราพูดอะไรนะพรุ่งนี้เราพูดวันเนี้ยพูดเล่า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 ไปเถอะพรุ่งนี้เช้าก็ลืม
เออ
ตาหน่องอ่ะ
เออ
แล้วก็ด่า
เออเป็นคนขี้ลืม
แล้วก็ด่าเราว่าอ้าวแล้วนายไม่โทรมาหาถามมาว่ามีงานหรือเปล่า
ใช่ ปัญญาอ่อน
อืม
บางทีได้พอวันหยุดพรุ่งนี้ใช่ป่ะมันจะว่ายังไงอยากรู้ป่ะเข้าใจแล้วเป็นวันหยุดแต่ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเกลียดมากเลยค่ะว่าช่วยหน่อยเนี่ยพยายามหน่อยเนี่ยประจำเลย
อืม
ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ไม่ประจำเลย
เนี่ยเดี๋ยวเรารอรอเราเราคิดว่าเรานอนรอแค่สี่ทุ่มไม่มีเรากลับบ้านแล้ว
งานมีอยู่เคบีนั่นน่ะ
ตีรถ
งานมีมันมีจะมีสายใต้สายถ้าสายอีสานออกมันจะเหลือสายเหนือกับสายไอ้
เรือ
สายใกล้
เออ
แต่ถ้าว่า ดับเบิลยู เอไม่มีแน่
สายใกล้ไปไหนวะ
แถวไอ้นี่แหละแถวไอ้
ใกล้ใกล้ใกล้บ้านนะพัทยามั่งอะไรมั่ง
แล้วแต่แถวกำแพงแถวไอ้นี่ไอ้เพชรบุรีแถวไอ้นี่แหละแถวประจวบ
อ๋อ อ๋อ
เอาไปก็ไปสักทีละมอไซค์เอ้ย
เพชรบุรี
แล้วก็มาเบียดกูนะนะ
ไม่เคยไปเลยอ่ะสายเพชรบุรี
โอ้ยเว้ย
เพชรบุรีก่อ
ทางอยู่ไหนไม่รู้
อยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวเพชรบุรี ข้างถนนมั่งใช่ป่ะ อ่าส่ง location ให้ก็ได้มีอยู่มั้ง location
เพชรบุรีอ่ะดีซีอยู่ในมันอยู่ข้างถนนแหละ
เออ
ใช่ แต่มันต้องวิ่งเข้าไปข้างในอ่ะ
เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนว่าเขาให้ไปไหนเดี๋ยวรองานก่อน
เดี๋ยวคำ
ไอ้เบลยังไม่เห็นโทรโทรถามไอ้เบลเบลบอกยังไม่เขาให้เบอร์ไอ้ให้เบอร์น้าไปแล้ว แต่ยังไม่รู้ว่าเขาจะให้มาไปต่อไปไหนกันนั้นเนี่ย
น้าต้องรอคิวไงว่าน้า ผมบอกน้าแล้วบอกว่าให้มันไอ้นี่
มัน
นะ
ให้มา standby รออยู่ตรงนี้ก็บอกแล้วว่ามันเคบีมันเรียกตัวมัน
เขาซ่อมรถอยู่
โอ้ย ซ่อมรถอยู่ไง มันไขวะเนี่ยเดินนี่เนี่ย
เขาทำงานไม่ค่อยเป็นได้เบลกันนะ ไม่รู้อะไรของมัน
เออ
<laughs> ตลกดีว่ะโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวโทรสายเบลอีกรอบ
จ้าจ้าจ้า
มีงานยัง
โอเคโอเค
อืม
จะดู หนังสักหน่อยอ่า
มึงคิดเหรอมันจะปล่อยให้มึงรถมึงตีเปล่ากลับมาวันหยุดก็ช่างกูจะบอกมึงให้มึงจะมาเถียงกูกูรู้หมดแล้วว่ามันทำอะไรอยู่
ก็เห็นมันบอก
มึงจะเถียงกูทำไมล่ะ
ก็เห็นมันคุยแล้ว เจ็ดรำคาญเหมือนกันนะบาง
มึงชอบเถียงจังเลยน่ะเถียงเพื่ออะไรอ่ะ
บางทีนะเหนื่อยมากเลยนะเจอแบบพูดวันเนี้ยพรุ่งนี้เช้า
มึงไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินเหมือนกูนี่กูต้องดิ้นรนดิ
พูดวันเนี้ยพรุ่งพรุ่งนี้เช้าก็ลืมเตื่อย
ให้กูทำอะไรกูก็ต้องทำ
พอเราพูดพอเราพูดแบบเนี้ย อะไรอะไรอะไรคือเข้าใจแล้วพรุ่งนี้เช้ามันก็ลืมมันก็ต้องถามอีกไหมต้องด่าต้องด่าว่าอะไรนะมันด่าเองประจำเลย
ได้ขนาดนี้
ไม่ต้องโทรไปของานในเบียร์วิ่งอยู่หน้าวันหยุดอ่ะมันบอกแบบ
ที่เจมอยากเก็บไฟล์ใหญ่ ก็ได้พื้นที่เก็บมากขึ้นไว้เก็บสิ่งสำคัญด้วย
แล้วก็ได้รำคาญ
Google One
ต้องถามต้องเถิมมันหรอก มันไม่ไอ้นี่เดี๋ยวก็มีปัญหารำคาญนะปวดหัวจะแย่ชอบคุยอยู่ไร้สาระ
มึงเห็นเมื่อวานมันด่ากูไหม
แล้วพอทำแล้วมันก็ยังไม่ได้ตังค์
ด่าว่า
เมื่อวานมันด่าว่าอะไร
เออไม่รู้ บอกว่าอะไรต้องไม่โทรถาม
มายากลนะคะ
มันก็บอกว่าบอกอีเบลแล้วว่าว่าไม่ต้องไปรบกวนเองวันอาทิตย์มันก็บอกอยู่ว่าวันอาทิตย์มันเองเองงานว่าอีก แต่ก็หาว่าอะไรนะไม่ให้หยุดอีกหาว่าพักผ่อนไม่เพียงพออีกมันบอกว่า
วันนี้กูไม่มีวันหยุดหรอก
มัน มันด่าเองว่าวันหยุดอ่ะเองก็ชอบเล่นอะไรไม่รู้ไม่นอนมันบอกวันอาทิตย์อ่ะ มันบอกเอามึงก็ชอบเล่นเล่นนู่นเล่นนี่ไม่ยอมนอนมันบอก ก็จริงของมันนั่นแหละไม่ยอมนอนเล่นเน็ตอยู่
เวลากูนอนห้ามหมาส้นตีนตัวไหนมากวนกูบอกมึงแล้ว มึงก็ชอบกวนส้นตีนกูจะถีบหน้าให้สักวัน
ก็เตียนอะไรกูไม่ทำอะไรมึง
กูถีบหน้ากูไม่สนใจแล้วกูจะบอกให้เวลากูหลับกูนอนอ่ะ
ผู้เข้าประกวดคนต่อไปคุณคูชิกุมารินคุปตาค่ะ
มันเอาเสื้อผ้ามันเอามีดกับตะโกนตัดเสื้อผ้านางเอกแล้วมันไม่ขาดหรอก
ทำไงดีล่ะ ทุกคนแย่งโชว์ของฉันไปหมดแล้วอะ
เป็นอย่างสัญญาณไฟไม่ค่อยจะเปิดเป็นเหี้ยอะไรของ
จะทำไงดีล่ะ
มีคูชิไปสิ
แม่งวะ
เออ เออ ค่ะ
เพื่อจะขาด
เห็นรถใหญ่ไม่ได้นะพวกมึงเนี่ย
เออใส่เสื้อผ้าอย่างนี้สวย
คุณคูชิครับ วันนี้คุณจะมาโชว์อะไรอย่างนั้นเหรอ
ถ้าแต่งตัวแบนก็สวยป่ะเบียร์แต่ง
เฮ้ยฉัน อะไรนะ
อุ้ยโอ้
นี่อะไรอ่ะ
ย
คนขับรถป้าฉันยังดูดีกว่าเลยอ่ะ
ลูกช้างทำไมติดคอสมาเสียหาย
ถ้าอยากเป็นนางแบบแล้วก็ เธอจะต้องไปทำเอวสิบหกนิ้วมาซะ
เฮ้ยสัญญาณไฟมึงหัดเปิดบ้างนี่ชอบกระแทกไงเฮีย
โอเคพอละ
เว้ย
ใครต่อละ
อันนี้เป็น น้ำบริมาณ
สัตว์
ฉันจะมาแนะนำตัวนะคะ ฉันชื่อว่าจอย ไม่รู้ว่าชอบชั่ว
ช้าๆอันตรายเอง
ฉันจะมาเป็นนางแบบ แต่ฉันว่า
เราชนเชิญนะ
เท่มากเลยอ่ะ
นี่รหัสนี่เหรอ
อ่านี่แหละไอ้เหี้ยนี่แหละ
ไปมันไปไปมันไปเราคานแล้วเราจะชนกันรถ
กระแทกกูก่อนนะกระแทกกูก่อนด้วยนะ
โอ้พระคุณเจ้า
ปาดกูก่อนด้วย
นี่เธอเธอแต่งตัวอะไรมาน่ะ
ดูหนังผมไม่ได้ดูดีเลยว่ะ
เดี๋ยวคลิปมึงลงอยู่ ยูทูบ นะกูจะบอกให้
นั่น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 มันเบรกแล้วเดี๋ยวเราจะชนกันทีนี้
ไม่ต้องหนีหรอกคลิปมึงเต็มๆแล้วแหละตั้งแต่กระแทกกูแล้ว
โอ้ยมอไซค์มอไซค์
ตั้งแต่กระแทกกูแล้วกูจะบอกให้
ใจ ใจเย็นเย็น
กูเครื่องตั้งแต่กระบะปาดกูแล้ว ขับรถแม่มาง่ายพวกสันดานเหี้ย ไอ้พวกหน้าหนังเหี้ย มึงจะเล่นไปหนีไปไหนเลยไอ้เหี้ย
ช้าๆหน่อยอันตรายเอ๊ะใจเย็นๆอันตรายป้าเสียวนะเนี่ย รถมันหลายโอ้ยมอไซค์น่ะ
แทกเขาไปโน่นแทกเขาไปนี่ เว้ยขับรถแม่งจะหาย
สวัสดีจ้ะวันนี้ก็พอกำลังจะรถเก๋งกลางสีแดงเนาะ ขอถ้าเกิดว่าคำหยาบอารมณ์มวลบักสันดานบักงานดอกผ่าบักปอบเปิดไปบักควายบักปัดไปหมา อีด่า ฝ่าวใส่เขาก็ฝ่าวไปเลยเขาก็ฝ่าวเวิร์ดแล้วพี่น้องแต่ว่า
กูชนแม่แม่งก็ว่ากูชนเหี้ย มากระแทกทำเหี้ยอะไรรถกูหนักอ่ะ
มันต้องอันนั้นต้องระวังพี่น้อง ดีเป็นอย่าง
เว้ย
รถก็ติดหลายเขาเลิกงานกันเนาะแล้วข้าเจ้าก็
ชื่อว่ารถเชี่ยรถเบาๆเว้ยแม่งน้ำหนักกูแม่งน้ำหนักก็สิบสี่ห้าตันแล้วไอ้สัตว์
เทิงเบียดเทิงปาด เทิงปาด จักข้าเจ้าเป็นหยัง อาจจะเป็นมาด้าวะสีแดง
ความสุขสบายของมึงนี่แม่งลำบากคนอื่นเขาไอ้เหี้ย
ถ้าสังเกตไปกันเนาะ งานแม่นเลย
พ่อมึงตายไงมึงรีบไอ้เหี้ยเผาศพพ่อมึงเหรอ พ่อมันตายมันรีบไปเผาศพ ปล่อยมันตายจริงแต่พ่อมึงเลยนะ ไอ้สัตว์กูยิงไอ้นี่โบรถกระบะด้วยไอ้เหี้ยแม่ง
ความลึกลับ
แท้คำเหี้ยอะไรเว้ย หน้าพ่อกูแล้วกูจะบอกให้
จากมัน ถ้าจะเจ้าติ
มึงจะคิดว่ามึงเส้นใหญ่เส้นโต มีบอกให้มึงขับรถแค่นี้มึงราคาแม่งต่ำกว่ารถกูอีก เหี้ย รถราคาแค่ล้านสองกูตัด เหี้ยสัญญาณไฟเปิดบ้างไอ้กล้วยไม่ใช่วายห่าแม่งหน้าเย็ด แทกคนโน้นแทกคนนี้ได้เวน
เอาข้าเจ้าเสียใจแล้ว
โอ้ยปากเขาอยู่โน่น หน้าเขาโน่น
แต่ เต้นก่อนนอน อีตัวก่อติดอีกูอีชายก่อติด
เว้ยแม่งเหี้ย
ใครอยากเต้นบอก รักข้าเจ้าเสียใจแล้ว เอามาดาสีแดงทะเบียนจัง ถ้าเป็นมาดาก่อนสามพี่น้อง